สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ คศ 2023 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันวันศุกร์นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เซียโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก 168 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยครับที่พักยก 168 นะครับมวยพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับสนามมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะครับออกตัวได้ตลอดการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆ1ตัวครับที่ผมใส่นี่แหละครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับเงินอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับรับรองว่าไม่พลาดเป้าแน่นอนนะครับพักยกระบบใหม่มั่นคงปลอดภัยผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟการันตีนะครับสมัครได้เลยนะครับที่ลิงก์ผมด้านล่างนี่นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่1ในรายการศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านลมร้อนสรัตนารุ่งโรจน์นะครับหรือกรพญาไฟบินหรือสิทธิ์เซียนชาตินะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายสรัตรุ่งโรจน์นะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด101 ปอนด์เจอกับทางด้านเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยหรือมนุษย์หินวันดีทวีชัยหรือชาติพันเล็กหรือพันดักรัตนบุรีนะครับ มวยจังหวัดสุรินทร์นะครับซ้อมที่ค่ายพันดักรัตนบุรีนะครับ101 ปอนด์คือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านลมร้อนสรัตนารุ่งโรจน์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 100.8 ขาดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้านเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยนะครับชั่งน้ำหนักได้101เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยนะครับเป็นมวยพันแก่งครับอาวุธหนักอาวุธแรงเตะขาต่อยหมัดนอกได้ในมีครับยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านลมร้อนสรัตนารุ่งโรจน์นะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเป็นมวยขวาครับนอกได้ในดีครับฝีมือดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านลมร้อนสรัตนารุ่งโรจน์นะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านลมร้อนครับก็ไปแพ้น็อกทางด้านนำเจริญบุญลันนามวยไทยเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตในยกที่ 4 แล้วก็มาชนะคะแนนทางด้านเพชรเอกพอหลักบุญเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านลมร้อนส.รัตนารุ่งโรจน์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยนะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน เอกพิทักษ์วันดีทวีชัยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยนะครับเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงฝีมือครบเครื่องวันนี้ผมมองว่าน่าจะมาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อเลยนะครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านตาต้ายวนบ้านแท่นหรือตาต้าเล็กปอโพสีนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายพอหลักบุญที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่กับเสียวุฒิพอหลักบุญนะครับวันนี้เจอทางด้านเอกอาวุธ วันดีทวีชัยหรือพันดักรัตนบุรีนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับซ้อมที่ค่ายวันดีทวีชัยนะครับที่จังหวัดสุรินทร์วันนี้ชกกันในพิกัด119 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านตาต้ายวนบ้านแท่นนะครับชั่งน้ำหนักได้119เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเอกอาวุธ วันดีทวีชัยนะครับชั่งน้ำหนักได้119เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเอกอาวุธวันดีทวีชัยนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีครับอาวุธหนักอาวุธแรงครับแล้วก็มีเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเอกอาวุธวันดีทวีชัยนะครับ ส่วนสไตล์การชกของด้านตาต้ายวนบ้านแท่นนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าในอาชีพเข่าเหนียวแน่น เข่าแหลมแทงเจ็บล็อกตีมีเข่ายัดไส้ครับหัวใจใหญ่กว่าตับนะครับหัวใจเกินร้อยไปปลายนี่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับวันนี้ได้ลอยกว่ายาวกว่าใหญ่กว่านะครับแล้วก็เตรียมตัวมาดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านตาต้ายวนบ้านแท่นนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านตาต้ายวนบ้านแท่นนะครับก็ชนะน็อกธนูทองพดุงชัยมวยไทยยิมในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็มาชนะคะแนนทางด้านโล่เงินพักยก PK เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปแพ้น็อกให้กับทางด้านวีรสิงห์เกียรติชัยยุทธในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านตาต้ายวนบ้านแท่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านเอกอาวุธวันดีทวีชัยกันบ้างนะครับไปชนะคะแนนทางด้านแมกนัมดาบรันสารคามเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 ที่จังหวัดสุรินทร์ไปชนะคะแนนทางด้านนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านวังพรมเดชสิงห์ใต้เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2566 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเอกอาวุธวันดีทวีชัยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมวยสูงยาวเข่าดีเข่าในอาชีพล็อกตีเหนียวแน่นมีเข่ายัดไส้ผมออกไปที่ทางด้านตาต้ายวนบ้านแท่นนะครับให้ไป 5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรจงรักไฟเตอร์มวยไทยหรือวอสังประภัยนะครับวันนี้เจอกับทางด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองหรือบักโจ้ผ้าใบจัตุรัสหรืออายงยิมนะครับนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อยู่กับสอจิ้วลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด115 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรจงรัก ไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 115.4 ลดไป 0.4 นะครับส่วนทางด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับชั่งน้ำหนักได้ 115.2 ลดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยขวาแรงบูดุดันอาวุธหนักอาวุธแรงครับก็ฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวครับยังสะกดคำว่า ชัดแพ้ไม่เป็นเลยนะครับสำหรับคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านเพชรจงรักไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเป็นมวยสองกาดถนัดซ้าย เตะซ้ายถนัดขวาเตะขวาครับถนัดทั้งสองข้างเลยนะครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกมนะครับบูดุดันแต่ถ้าว่าเหลือเวทีไปนานพอสมควรแต่ถ้าว่าความรับผิดชอบดีครับมีวินัยครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรจงรักไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านเพชรจงรักไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านกิมลวยเพชร พัชระอาคาเดมี่ตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็มาแพ้คะแนนทางด้านลักเอราวัณเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2564 ที่จังหวัดปัตตานีแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับชนะน็อกเพชรวานอนนายกสร้อยทอต่อเวียงยองลำพูนเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับก็เหลือเวทีมาหลายเดือนเหมือนกันนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรจงรักไฟเตอร์มวยไทยนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านเพชรวานอนในยกสร้อยทอตอเวียงยองลำพูนเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะน็อกทางด้านขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับก็ชนะน็อกขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยในยกที่ 2 เมื่อที่ 20 มกราคม 2566 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองครับสดจากขั้วสดจากเต้านะครับแต่ถ้าว่าวันนี้ผมชอบไปที่ทางด้านเพชรจงรักไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกมเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับเป็นมวยสองกาดเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเข้าในล็อกตีเหนียวแน่นครับฝีมือดีการผ่านมวยตัวดีๆมาเยอะนะครับผมมองว่าวันนี้เขาน่าจะมาเก็บชัยชนะครับแจ้งเกิดที่เวทีมวยรังสิตไปได้แน่นอนนะครับคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรจงรักไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นรองก็ต้องลองเป็นต่อก็ต้องต่อนะครับ จัดไปให้เสียนะครับให้5ดาวครับวันนี้เพชรจงรักวอสังประภัยนะครับไปดูคู่ที่ 4 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเดชเพชรวอสังประภัยหรือศักดิ์วิเชียรนะครับแฝดผู้พี่ของเพชรเดชศักดิ์วิเชียรนะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ซ้อมที่ค่ายเพชรยินดีนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนหรือออสตึกแดงหรือสจารุวรรณนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายสจารุวรรณอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษอยู่กับเสี่ยแชมป์สจารุวรรณนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด117 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเดชเพชรวอสังประภัยนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้117 เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนครับก็ชั่งน้ำหนักได้117 เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดฟันศอกอาวุธหนักอาวุธแรงครับบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรนำโชคสจโต้งปลาจีนนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านเพชรเดชครับหรือเดชเพชรนะครับ เดชเพชรวอสังประภัยนะครับโทษทีเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดแรงบู๊ดุดันหมัดคมแล้วก็เข่าในดีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเดชเพชรวอสังประภัยนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านเดชเพชรวอสังประภัยนะครับก็แพ้ชนะคะแนนทางด้าน ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไปแพ้น็อกทางด้านอิเซวอวันชัยในยกที่ 1ครับเมื่อวัน 23 กันยายน 2565 ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านสุดหล่อสจ.โต้งปาจีนเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเดชเพชรวอสังประภัยนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนำโชคสจ.โต้งปาจีนนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านจากดาวเพชรเกียรติเพชรเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2565 ที่วิกหมอชิดแล้วก็แพ้น็อกให้กับทางด้านฉลามดำในยกเอท่าศาลาในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2565 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านก้องพยัคฆ์โตราชทันเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรนำโชคสจ.โต้งปราจีนนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้าน เดชเพชรวอสังประภัยนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีเตะขาต่อยหมัดแรงบูดุดันมีศอกสวนแรงครับปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ คู่ขี้สูสีแต่ถ้าว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน เดชเพชรวอสังประภัยนะครับผมมองว่าน่าจะมาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเดชเพชรวอสังประภัยนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับสวัสดีครับ